ข่าวนี้ว่าจะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เมื่อจังหวัดสุรินทร์เกิดเหตุประหลาด เมื่อมีฝูงสุนัขกว่า 10 ตัวนะครับออกมากัดกินวัวควายของชาวบ้าน โดยเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์จนชาวบ้านได้ออกมาเผยว่าช่วงเวลา 3 เดือนที่ผ่านมานี้นะครับ มีฝูงสุนัขกว่า 10 ตัวฮะมากัดกินฝูงวัวควายแพะของชาวบ้านไม่รวมเป็ดและไก่ นับแล้วร่วมกว่า 10 ตัว จนสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยง โดยกลุ่มชาวบ้านนะครับจะนำวัวควายของตนเองมาผูกเลี้ยง ร่วมกันเพื่อป้องกันฝูงสุนัขฝูงนี้มากัดกิน ด้านนายสำริดอายุ 52 ปีครับได้กล่าวว่าฝูงสุนัขฝูงนี้จะออกมากัดกินสัตว์เลี้ยงของตนในช่วงเวลาที่เจ้าของเผลอหรือในช่วงกลางคืนตี 3ตี 4และสุนัขฝูงนี้นะครับจะกัดกินเฉพาะแค่บริเวณตับไตไส้พุงเท่านั้น ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง และทิ้งซากของวัวควายไว้ให้เจ้าของดูต่างหน้า ซึ่งนายสำริดนะครับได้เข้าไปแจ้งความไว้ที่สภ.รัตนบุรีไว้เพื่อเป็นหลักฐานแล้ว